แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินผู้สูงอายุเข้าแล้ววันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่แอดได้อัปเดตไปในช่วงเช้านะคะ ปรากฏว่า มีหลายท่านบอกว่าไปกดแล้ว แต่จำนวนเงินยังได้เท่าเดิมนะคะ คลิปนี้เราจะมาเคลียร์ชัดมาตอบข้อสงสัยกันนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นขั้นบันได นั่นก็คือช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมีเพิ่มเติมเงินช่วยเหลือพิเศษเข้ามา หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็คือรับเฉลี่ยเป็นขั้นบันไดเหมือนกัน ปรากฏว่าหลายท่านไปกดดูยอดเงินหรือกดเงินแล้ว ไม่มีเงินเข้ามาก็คือยังคงมีจำนวนเท่าเดิมที่รับรายเดือนนะคะ ล่าสุดนะคะ กรมบัญชีกลางได้ออกมาไขข้อข้องใจแล้วนะคะว่าหลังจากที่ครม.อนุมัติในหลักการที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะจ่ายเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุเป็นเวลา หก เดือน ก็คือเมษายนถึงกันยายน หกห้า นะคะก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เบี้ยยังชีพ หกร้อย บาทต่อเดือน รับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ นี่คือคำตอบของกรมบัญชีกลางที่มาชี้แจงนะคะ ซึ่งถ้าจะให้แอดเข้าใจก็คือ อย่างเดือนนี้วันนี้ยังคงจะไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษเข้ามาที่ตามรายละเอียดที่แจ้งไปนะคะ อาจจะเป็นได้รับเป็นตกเบิกแทนนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าหรือการอัปเดต แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ